สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตลาดโชคอำนวยบางพลีครับ ตำลุ
ขึ้นพักอยู่ไหนครับ
ห่างประมาณ 20 โลครับ
เข้าเดี๋ยวเจอกันด้านในนะคะ เข้าไปเล่นด้วยกันข้างในนะคะพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สถานที่ใหญ่เลยครับมื้อนี้กว้างลานปูน ครับสวัสดีครับ
กินน้ำหรือว่า
กินมากนะ
โอ้
ครับสวัสดีครับ กว้างใหญ่ครับ
ซื้อให้หน่อยจะให้
เพิ่นว่าล่ะเขียนคิวบ่ซ้ำกัน
อันนี้ของพ่ออันนี้ มีปากกาไหมลูก
ครับสวัสดีครับ
ค่าลายเขียน3,000
ค่าลายเขียน30,000
กรอกใส่ได้ป่ะนี่
โอ้คือสิบ่ได้500
ต้องส่งให้เขาอีกด้วยนี่ พ่อจำเริญ เห็นบ่ อะไร
หาปากกาได้กำไร
อัน แลนมาหาเขาจะได้มาขอเงินไหน เขาก็เตรียมไว้ย่างดีเขาก็ว่าสิเสื้อไผ่ข้างหน้าว่าเสื้อไผ่ซ้ำ ในฮักสวิตนะ เออ มาหัวเอียง
เอา
เสียงหัวพ่อเอกเด้อ
Thank you
อุ้ยหน้าแดงเลยอ่ะ เอาไม่ใช่
เอา ใช่โดนไฟ
โดนไฟ
อลิสสวยจัง มีวิกแล้วมีวิกแล้ว โอ้ย
มา ขอบคุณมากกีฬามาหอดประมาณโหลดนะจ๊ะ
มา
โอ้ต้องทำผมทรงเดียวกันแล้ว
เป๊ะบอ
เปอยู่เปอยู่
นะเนี่ย
เขาตัดหน้ามาเหมือนเราเลย
อุ้ย อลิสอลิสเปลี่ยนไปอลิสไม่น่าเลยอลิสอลิส
ยังคือกระเทยก็เก่าอีก
เออ
สวยไหม
อย่าบอกอย่าวิ่งแรงเดี๋ยววิกหลุด
ผมเพิ่งวะ
อะไรนะไม่หัวปูแล้ว เดี๋ยวไม่หัวปู
ลูกสาวแม่ใจร้าย
วิ่งแรงนะลูก
แม่รู้หนู
วันนี้คาดว่า
แตก
อันเนี้ย
วันนี้เขาให้เลิกตีเด็กจ้ะ
ตีสองโดยประมาณ
โอเคจะได้มีเวลาตั้งหมอ
มื้อนี้วันเสาร์ด้วยเนาะ
ใช่
มื้อนี้วันเสาร์ โอ้ยวันเสาร์ก็สุดยอดแล้ว
สุดยอด
วันเสาร์
กันบ่ได้ก็เศร้าแล้ว
วันเสาร์เหงาได้ไง
วันเสาร์ไม่เหงาหรอกเพราะว่าอุ๋งอิงอยู่
เหงาเนี่ยได้มาหาอุ๋งอิ๋งเนี่ย ถ้าอยู่บ้านเหงาแน่เลย
วันนี้แปลกมากเลย วันนี้ทุกคนแปลกไหม แปลกไหม พ่อนนท์กับแม่บีไปไหน เออ
อย่าบอกว่า
ขาเดินไม่ได้หรือเปล่า
อย่าบอกนะ
แม่บีอยู่นี่ไหม
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่า
อยากบอกนะ
เอาขอวัด
โอ้พ่อ
เอ้าวันนั้นน่ะหนูทำแตกร้านอยู่นะทำไมไม่ให้หนูละ30,000 คือพิเศษใช่ไหมมาลัยคือมาลัยนะ
อ่า
เอา30,000นี่
อ่า
โอเควันนี้แตกร้านแน่ๆ
เออ
เต็มสังกะสี
เออ
แต่ว่าเขาต้องจ่ายหนูนะ
รอบที่แล้วรอบที่แล้วเกือบถึงแล้วคะ
ไม่ครับ
รอบที่แล้วครึ่งนึง รอบที่แล้วครึ่งนึง
อะไรอะไร อะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าไปยึดติดปานนั้น นอกเอกอะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่ว่ามื้อนี้วันเสาร์นี่ถือว่าเป็นมื้อดีอยู่
วันเสาร์จะเหงาได้ไง
ใส่เด็กน้อยมีอยู่ ไปเอาอยู่รถครับ
ใส่เด็กหน่อยประมาณตรงนี้
มีไหมครับ
มีบ่ บ่ฮู้กัน มีนะ
อ่ะ ไป
ถ่ายรูป
อยู่รถครับ อยู่รถตู้ครับ
ไม่ทันเนี่ย
มาข้างหน้าเลยพี่
จับเลย
นี่เอาเข่าให้
เดี๋ยวให้แม่ถ่าย เดินมาเหรอ
ได้ ต่อแถวหลังพี่หมอน
อ๋อ เมื่อกี้ฮะ โดดมาเหรอ โดด แม่เข้าเลยครับ
น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดีจ้าลูก แม่คิดถึงหนูมาก มาใกล้แม่ห่อข้าวมาให้ ตังมาให้ ขนมด้วย นี่นะลูกนะ
ให้แม่มองกล้อง มองกล้องนี้ครับ กล้องนี้
พ่อถ่ายไหม พ่อมาถ่าย ให้พี่เขาถ่ายให้ก็ได้ จับมือหน่อยลูก จบมันหน่อยนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ
กลับอีสานแค่ประมาณ 5-6 กว่าวัน
ขอบคุณมากค่ะ
ไปวะ ไปสกลนำพ่อวะ
เนี่ย มาแล้วกองโฟมขาวๆ
เออ กองโฟมขาวๆ
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ